Understand you soon, it won't be long.
สไลด์โต
ฮะ
แยกย้าย
อะไรวะ อะไรกัน อ่ะเขาเริ่มเด้งกันแล้วเหรอ
ในเกมมาแยกย้าย มาแล้วมาแล้ว
นี่คือ เล่นง่ายเหมือนกัน
ช็อตเมื่อกี้ยังกับหนังผีบ้า
มันย่อใช่ไหม
เออ
แล้วก็โผล่หัวมาแทน
เฮ้ย
อีกแล้วน่ะ
มา
แต่เล่นเป็นเล่นง่ายพี่เอกอยู่น่าจะเล่นง่าย
มัน
เนียนปะ
หอนน่ะ
เฮ้ยเนียนเหรอ
ไอ้พี่เอกกดสเตลให้
วาย ตามฉัน อยาอยาอยา คือถ้าเห็นเป็นตัวฆาตกรอะมันไม่เท่าไหร่เลยแต่อันเนี้ยมันแบบ
เฮ้ยฆาตกร ฆาตกรโซ
มันแคมป์
น
เป็นปล่อยให้มองหลังดีๆไง
โซน
เหมือนในหนัง
เฮ้ย นี้หน้าตาน่ารักสุดแล้วแต่เล่นมาจริง หน้าตามันดูน่ารักสุดแล้ว
โอ้ ตาย เออมันก็เดินอ้อมอยู่งั้นแหละ สงสัยไม่ได้เล่นแล้วแหละ
บอสเหลือ5 ตัว 6 ตัว
เขาเรียกว่าจุกบนเสา
เออจุกบนเสา ยาวๆไปเลยค่ะ
เด็กไป
ใครเป็นคนจูกับพี่เอกเหรอ
เด็กไป support คนหนึ่งไป
ครับ
ที่บอกให้เราไป support คนหนึ่งอย่าให้เพื่อนไปคนเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันดูดมันดูดไปช่วยได้ไปช่ว ได้ ดูจบเลย
มามามา เพื่อนหนีมา
ช่วยได้ไปช่วยได้ ไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ เอาเรื่อง คนเดียวได้4เครื่องแล้วอะ
เออเอาเรื่องจัดเลยเอา5เครื่องไปจัดไป
โอ้ยเพื่อนมันมา เพื่อนหนีก่อน
เหลือเครื่องตรงไหน จะเหลือฝั่งโน้น
แป๊บนึงตัวพี่จะหมดละ ปั่น5ตัว
ปั่นตรงไหนกัน
เพื่อนไหนวะ
อยู่กับพี่นะ
พี่อยู่ไหน
พี่เอกโชว์10เครื่องหน่อยดิ
พี่ทำไม
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
เฮ้ยมี เราอยู่บ้านใหญ่กันหมดเนี่ยนะ เอาว่ะคนไปฉาย คนส่องไฟฉายปั้นกัน เฮ้ยไม่โอ้โหทางตันด้วยนะ โดน โดนว่ะ เอ้ยโทษ
อางูอาร์ตแดง งูดำแมทแล งูแดง6ตัววะ
มาพี่ว่าพี่อยู่ข้างๆบ้านใหญ่
ใช่ใช่ใช่ ฆาตกรแกไม่เนียน เฮ้ยเดี๋ยว
มันอยู่ไหน
ยืนอยู่หน้านี่แหละหน้าตะขอเลยเนี่ย เฮ้ยเกินไปแล้ว
ตกเฟสสองเลยอ่ะ เมื่อกี้ตกเฟสแล้วมันค่อยปล่อยอ่ะ
เอาว่ะย่อว่ะ เอาไม่มีบอลโล่เหรอ
บอลเลอร์อยู่ที่ใจ บอลเลอร์อยู่ที่ใจ
กายเดี๋ยวเปิดประตูกาย
อีก4ตัว
เอ้ย เจอท่อ
พี่มาบอกให้พี่มาบอกให้
แหมตอนแรกเกือบไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่บอยเขาตีเปล่า
เฮ้ยโอเคสวยไม่มีโนวันใช่ทดสอบให้แล้ว
พี่นะ
เลยนะเปิดเลยนะเปิดเลยนะแป๊บนึงนะจะเปิดแล้ว
เอาเลยเอาเลย ไปฮิวกันข้างหน้ากัน ฮิล โอ้ทุกคนเจ็บท้องหมดเลย ยกเว้นเรา หมายถึงว่าคนชื่อเรา
เอ้า กดผิด
ไข่ ไข่มันไม่ออก
กี่ตัววะ เหลือสี่ตัวไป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 สี่ตัว